เขาเตะฟุตบอลมาโดนกระทะโดนหม้อน้ำร้อนน้ำมันกระเด็นใส่
อืม
คนเจ็บก็ไปหาเขาใครจะรับผิดชอบตัวหนูเขาบอกว่าไม่เกี่ยวกับเขาเพราะว่าเรามาขายของไม่ได้เสียค่าที่
อ้าว อืม
เขาเตะฟุตบอลมาโดนกระทะโดนหม้อน้ำร้อนนะคะ
อืม อืม แล้วหม้อกระทะน้ำร้อนมันกระเด็น ล่วงใส่
น้ำมันกระเด็นใส่
อ๋อน้ำมันพืชนะที่ทอดเฟรนช์ฟรายอะนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม แล้วตอนนั้นเรา เจ็บปวดมากไหมฮะ
สุดๆบวมมันไม่ขึ้น
อืม
ทางโรงพยาบาลบอกว่าถ้าเกิด มันหายบวมแล้วลองลืมตาแล้วก็ถ้าเกิดมองไม่ชัดให้ไป หาหมอตา
อืมเราก็ต้องมีภาระที่ต้องเลี้ยงลูก
ใช่ค่ะ
เราก็อยากจะให้เขามา ช่วย
ค่ะ มาช่วย
ชดใช้
ค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
อืมลูกสาวกำลังได้รับบาดเจ็บใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โดนตอนนั้นโดนน้ำมันลวกหน้าแล้วก็ตามตัวตอนที่ฟุตบอลลอยมาโดนกระทะ
ค่ะ
มันลอยมายังไง
มันลอยข้ามอัฒจันทร์
อืม
มาโดน หม้อน้ำมันแล้วหม้อน้ำมันก็พลิกคว่ำใส่ตั้งแต่หน้าลงมานี่เลยค่ะ
โอ้แล้วหลังจากนั้นใครนำส่งโรงพยาบาลฮะ
ก็เขาเรียกรถ เทศบาลให้แล้วเราก็ไปกับลูก
อืม
ก็เอาลูกมาโรงพยาบาล
อืม
แล้วก็พอดีแฟนเขามาก็ให้แฟนเขาดูเราก็กลับไปที่นั่น กลับไปก็ไม่มีใครมาติดต่อจนรอจนบอลเลิก
อืม
คนเจ็บก็ไปหาเขาถามเขาว่าใครจะรับผิดชอบตัวหนูเขาบอกว่า ไม่เกี่ยวกับเขาเพราะว่าเรามาขายของไม่ได้เสียค่าที่
อ้าว อืม
แล้วเขาให้เรา ไปแจ้งความเอาเขาบอกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คนที่เราไปพูดเนี่ยคือใครฮะเจ้าของจัดสถานที่หรือว่าคนที่เตะฟุตบอล
คนเขาเป็นกรรมการค่ะ
อ๋อเป็นกรรมการ
ค่ะ
อืม แล้วเราอยากให้เขาช่วยเหลือไงลูกสาวเราเป็นมากมายขนาดเนี้ย
เราก็แค่ว่าให้เขามาดูบ้างคำขอโทษคำนึงก็ยังไม่มีเลย
โอ้ เหรอ
จริงๆคำขอโทษคำนึงก็ยังไม่มีเลยคนเราอ่ะเป็นนักกีฬาได้ไงไม่เคยมีน้ำใจเลยอ่ะ
อืม
ก็ต้องหยุดงานรักษาตัวก่อน
อืมแล้วได้ข่าวว่าภรรยาก็ตอนนี้กำลังท้องอ่ะ
ใช่ครับ
กี่เดือนแล้วครับ
จะ3 เดือนแล้วครับ
3 เดือนแล้ว ครับ อยากให้เขาช่วยเหลือค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้คือเขายังไม่ติดต่ออะไรมาเลยฮะ
ไม่ครับยังไม่มี
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ